เอาแล้วนะครับนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะกลับมาพบกับผม Kushala HD อีกเช่นเคยนะครับนะในวันนี้เนี่ยนะครับนะเรามาพูดถึงเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับแต่ถ้าสังเกตก็อาจจะเห็นกันนะครับนะคือ เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยนะครับมีคนมาคอมเมนต์บอกผมว่าเฮ้ยพี่ทำไมมันถึงไม่มีฉากที่เวโรซิแรปเตอร์มากินคนเลยเนี่ยคือไอ้ตรงเนี้ยคือผมบอกตรงๆนะครับว่าผมเองก็ยังไม่รู้เหตุผลนะแต่อันเนี้ยแต่ผมพอจะเดาเหตุผลได้นะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่มันมานะ นะ คือย้ำขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมนะครับนะ อาจจะผิดจะถูกก็ได้นะครับนะไม่ใช่การ confirm นะครับว่าจะเป็นของจริงหรือเปล่านะเป็นแค่การคาดเดานะครับนะเอาล่ะโอเคครับนะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยนะครับไปโดยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะมันไม่ได้มีแค่เวโรซิแรปเตอร์เท่านั้นนะครับที่มันไม่มีฉากกินคนให้เราเห็นนะแต่ถ้าน้องลองสังเกตกันดูดีๆนะครับจะพบว่าไดโนเสาร์ที่ตัวมันไม่สูงมากเนี่ยตัวที่มันไม่สูงเท่าบ้านไม่สูงเท่าตึกเนี่ยนะครับนะเวลามันจะไม่มีฉากกินคนให้เราเห็นครับ คืออย่างยกตัวอย่างเช่นนะอย่างเวโรซิแรปเตอร์ไดโลโฟซอรัส อินโดแรปเตอร์ คอมซอกนาทัส โดยสาเหตุที่ไดโนเสาร์พวกนี้มันไม่มีฉากกินคนเนี่ยนะครับนะในความคิดผมนะถ้าเดาแบบถ้าจะให้เดาเนี่ยนะครับนะคือเดาผมขอเดาแบบง่ายๆไปเลยนะคือทางผู้กำกับและคนเขียนบทเนี่ยเขาใส่มาไม่ได้ต่างหากนะครับ คือน้องเข้าใจป่ะคือหนังเนี่ยมันมีกฎการใส่ฉากใส่คำพูดใส่เพศอยู่ ซึ่งหนัง Jurassic Park หรือ Jurassic World เนี่ยนะครับนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะมันถูกทำเป็นหนังเรท PG-13 นั่นเองนะครับนะซึ่งหนังเรท PG-13 เนี่ยนะครับนะมันยังพอใส่ฉาก มันยังพอใส่พวกฉากแบบว่าต่อสู้อะไรพวกนี้มันออกมาได้นะครับซึ่งถ้าถามว่ามันพอมีเลือดได้ไหมคำตอบคือมันก็พอมีได้นะครับแต่ว่าระดับเลือดที่ออกมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะเลือดเนี่ยจะต้องออกมาแบบแค่อยู่ในระดับแบบหยด2หยดนะหรือเอาง่ายๆคือแผลเนี่ยจะต้องอยู่ในแบบบาดแผลที่เราเห็นในตามร่างกายของตัวละครต่างๆนี่นะครับถ้าเป็นในหนังเรท PG-13 เนี่ยเราจะเห็นอย่างมากสุดคือเหมือนเป็นแผลถลอกแผลแบบว่าโดนหกล้มอะไรพวกนี้มากกว่าโดนหกล้มอะไรพวกนี้นะครับนะแต่ถ้าจะแบบมาแบบเป็นแผลแบบว่าถูก ควักหัวใจถูกแบบว่าโดนถูกควักหัวใจหรือว่าเป็นแผลแบบสดๆแบบว่าควักเครื่องในอะไรออกมาแบบเนี้ยหนังเรท PG-13 มันเอาฉากพวกนี้มาใส่ไม่ได้นะครับนะเพราะว่าถ้าเขาเอามาใส่จริงๆแล้วก็มันก็จะไม่ใช่หนังเด็กแล้วอ่ะเพราะว่าเด็กนะมันจะดูฉากพวกนี้ไม่ได้ไงครับนะคืออันนี้ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับนะจึงเป็นเหตุครับว่าทำไมเราถึงไม่เห็นฉากที่ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆอย่างเวโลซิแรปเตอร์ไดโลโฟซอรัส อินโดแรปเตอร์หรือคอมซอกนาทัสเนี่ยมันกินคนให้เราเห็นจ่าๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาใส่มันมาไม่ได้ครับ คือมันจะแตกต่างจากในกรณีของไดโนเสาร์ตัวที่มันตัวสูงเท่าบ้านสูงเท่าตึกอย่าง T-Rex Spinosaurus Indominus Rex อะไรแบบนี้นะครับนะ คือไดโนเสาร์พวกนี้นะครับฉากกินคนเนี่ยเอามาใส่แบบตามใจชอบได้เลยนะครับนะ ถึงต่อให้มันจะทำเป็นเรท PG-13 ก็ตามนะครับนะ เพราะว่าไดโนเสาร์พวกนี้ถ้าคุณดูในหนังเนี่ยนะครับนะ เวลามันกินคนเนี่ยมันจะกลืนคนเข้าไปทั้งตัวเลยกลืนคนเข้าไปทั้งตัวภายในคำเดียวกันเลยนะครับนะ มันจะไม่มานั่งแยกกินแบบทีละส่วนทีละส่วนนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไดโนเสาร์พวกนี้มันกินคนเนี่ยมันจึงไม่มีฉากมันจึงไม่มีความจำเป็นจะต้องใส่ฉากโหดๆออกมาในหนังไงครับนะ เพราะว่ามันกลืนคนลงไปทั้งตัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยฉากที่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆพวกนี้มันกินคนนะครับ ทางผู้กำกับหรือว่าทางคนเขียนบทเนี่ยเขาสามารถใส่มันลงมาแบบตามใจชอบได้เลย ตามความสมเหตุสมผลได้เลยนะครับนะ แต่ว่าในกรณีของไดโนเสาร์ตัวเล็กๆเวโลซิแรปเตอร์อะไรแบบนี้นะครับนะ คือถ้าถามว่ามันกินคนไหมคำตอบมันก็กินนะครับนะ แต่ว่าไดโนเสาร์พวกนี้นะครับนะ คือตัวมันเล็กมาก คือตัวมันเล็กมากนะครับนะ มันจึงไม่สามารถกินคนแบบกลืนคนลงไปทั้งตัวได้ภายในคำเดียวนะครับนะ มันจะต้องแยกกินทีละส่วนทีละส่วนไงครับ อย่างจะต้องเลือกกันไงว่า เอ้ย จะกินส่วนหูดีว่า เฮ้ย จะกินส่วนแขนดีหรือเปล่าว่า จะกินตรงส่วนไหนดีว่า คือมันต้องเลือกกินแบบนี้นะครับนะ ซึ่งแน่นอนครับฉากพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาฉากของไดโนเสาร์แบบนี้นะครับมาฉากไดโนเสาร์แบบนี้กินคนมาใส่ในหนังนี่ครับ แน่นอนครับ มันจะต้องมีฉากแบบว่ากระซวกท้องกระซวกไส้กระดึงหัวใจอะไรพวกนี้ออกมาอย่างแน่นอนครับนะ ซึ่งฉากพวกนี้มันจะโหด มันจะมีความโหด มันจะดูรุนแรงเกินกว่าที่เด็กมันจะดูได้นะครับนะ มันจะดูรุนแรงเกินกว่าที่จะเอามาใส่ในหนังเรท PG-13 ได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้กำกับหรือทางคนเขียนบทเนี่ยเขาจึงไม่สามารถใส่ฉากนี้ลงมาในหนังได้นั่นเองนะครับนะ นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเราถึงไม่เห็นไดโนเสาร์ตัวที่มันตัวเล็กๆเนี่ยกินคนต่อหน้าต่อตาเลยนะครับนะ เพราะว่าเขาใส่มันมาไม่ได้นั่นเองนะครับนะ เอาละนะครับนะในวันนี้ก็เรื่องที่จะพูดก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ถ้าเกิดว่าทฤษฎีของผมเนี่ยใครไม่ชอบก็ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ เอาละโอเคนะครับนะในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ เอาละนะครับนะในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ